สวัสดีครับอูอพบกันเช่นเคยครับกับดัมกระบะ คันนี้เป็น nissan frontier นะครับ nissan frontier ดัมกระบะรั้วสูง อ่าเปิดฝาท้ายได้ ล็อกข้างได้ล็อกข้างได้สามารถเสียบรูล็อก ไม่ให้เอ่อมอดมอดผิด เรียกปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายผลักฝาท้ายเข้า ในกรณีที่เราไม่ให้ฝาท้ายเปิด อ่าเรามีสลักเสียบให้ครับกรณีที่ปากนกแก้วอ้าแล้ว ทุกไม้ทุกไม้อะไรเงี้ย ปากนกแก้วเปิดแต่ฝาท้ายไม่เปิดนะครับเปิดฝาท้ายเอาในเรื่องคนเปิดโซ่ เปิดท้ายสามด้าน อาจจะมี ได้หมดทุกสุด นะครับ อ๋อขึ้นดัม ดัมของเราใช้รีโมทคอนโทรล ควบคุมด้วยรีโมทไร้สายนะครับและ manual ในรถ น้ำหนักสี่ตันสบายๆ ครับ อ่าครับแล้วก็ ช่วงขึ้นสุด ทุกอย่าง ไฟท้ายกันชนท้ายไม่โดน เรามีกันชนท้ายให้นะครับ มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ใช้มอเตอร์นะครับใช้มอเตอร์ กำลังส่งน้ำมันด้วยมอเตอร์ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกมีสอง slow สอง speed นะครับ อ่ะเปิดข้างใน อ่ะข้างในมี manual เอาเปิดดูมอด อ่านี่ลง ขึ้น อ้าวกรณีที่ปิดกรณีที่ปิด ปิดสวิตช์ manual ไม่ทำงานโอเคนะครับ ระยะรีโมทใช้ได้ไกลนะครับใช้ได้ไกล กดไกลนะครับกดไกลเอาลองกดดู เอาลง ส่วนราคานะครับราคา ส่วนราคามาคุยกันโทรมาคุยกัน นะครับ อูวอเนี่ยมีสาขาตรังและภูเก็ตนะครับสเก็ตภูเก็ตอยู่เกตโฮกระทู อูวอทำรถดำไปถ้ามีสีโป๊ คนเจอสีโป๊ ให้ดำฟรีเลยครับ รอยเชื่อมสดๆนะครับรอยเชื่อมสดๆทุกจุด รอยโชว์รอยเชื่อมทุกจุด นะครับสดๆทุกจุดนะครับจุดไหนเจอสีโป๊ นะครับเจอสีโป๊ อ่ามาเอาคืนเงินได้หมดครับให้ดำฟรีไปหนึ่งคันนะครับเราใช้ โชว์สีโป๊ครับหลักๆสนใจสอบถามนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ที่หัวข้อ ครับอูวอสาขาตรังและภูเก็ตเอาขึ้นดำ อันนี้เป็น Nissan Frontier เราทำพร้อมเล่มทะเบียน รับรองวิศวกรพร้อม รับรองอน้ำหนัก คันนี้มีเพลาลอยด้วย คันนี้มีเพลาลอยนะครับเพลาลอย และค่อยโช้ค กันโคลงให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับที่ตามชมอู่วออยู่ครับผมสวัสดีครับ